มันสำคัญนะ วิวสวยมาก ครั้งแรกที่เคยมาเชียงคานนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลย ไม่เคยมา
แล้วก็ไม่อยากไปทำงาน
โอ้ยเศร้าเมียเลย
นี่
ดู บรรยากาศน่าไปกับแฟนมาก คุณลุงเห็นอีหยังอยู่อ่ะ มีพระ ฝั่งนู้นคือประเทศอะไรอ่ะ
เนี่ยจักรยานอ่ะร้าน
ลาวเหรอ
ฮะ
ลาวเหรอ
ไอเราใช่ค่ะฟังเรา
อ๋อคือต้นไม้เยอะมาก
ก่อนเลี้ยวซ้ายนะเอ้ยเลี้ยวขวา
ไม่น่าเชื่อว่าน้องแอนอายุยี่สิบเก้า หน้าเด็กอะค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูพามาเที่ยว
ถึงเท่าไหร่ เอาไหมเบิ้ง
อย่าตกเด้อ
หมายถึงว่าบอกใครโทรศัพท์
โทรศัพท์
เนี่ย
คือแสงมันกำลังสวยเนี่ย มี เอาไว้เอาไว้ ไปมากเลยจ้ะ
เอามาให้หนูถือของ
สวยจริงๆไปสองครั้งแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้ก่อน เก๊ ดีเกินไปบอกแล้วไง
แซ่บ
ส้มตำลุงพลสั่ง
สวัสดีทุกคนนะคะ หกพันเก้าร้อย
โรงเรียนเหมือนกัน
แต่แต่ร้านที่เราไปเล่นอยู่ไหน วันนี้อยู่ที่
เริ่ม
มาเที่ยวคุณหมิง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปนะคะ ถ้าถ้าตั้งใจแบบไปเที่ยวคงไม่ได้ไปแบบ แต่ว่าถ้าเกิดมาทำงานแบบเนี้ยเออก็ก็น่าจะได้ไปค่ะ สวยน่ารักฝากบอกบอสด้วยป้าชอบ โทรมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า กินข้าวอยู่ตอนนี้น่าจะเข้าไปงานแล้วมั้งคะ คิดถึง <laughs> มอเตอร์สาผม เขาอันนั้นหรอบอก
เขาตื่นแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวนี่ค่อยมา
เศร้าเศร้า ว่าหาดอกจวงมันสา
ว่าถ่ายอีกแล้ว
วันไหนจะได้เจอกันกับพี่บอย เจอกันอีกทีน่าจะวันที่ สามสิบค่ะ ขอบคุณนะพี่วูดขอบคุณดาวทุกดวงนะคะ มาดูน้ำน้ำโขง สวยมากวิว
อืม
มาเล่าเนี่ยจ้า
เดี๋ยวนี้ต้อง
เอาแล้วบอแมนแล้วแช่น่ะหรือเปล่า
เออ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 รีรันรีรันพูด ไม่ใช่หลายคนเลยไง
บ้านผมสวยป่ะครับสวยค่ะ
นี่บอกไม่ใช่นี่บอก
อยากมาอยู่อีกแล้วเนี่ย มักธรรมชาติแบบนี้ บรรยากาศแบบดีอ่ะ ป้าเราไปปั่นจักรยาน
ปั่นไปให้สุดทางนู้นมันจะมีทางข้ามฟากเลย
ไปว่ะ
ด่านด่านด่าน ไปสิพาไป
ไปว่ามันมันคำแล้ว สวัสดีแฟนคลับใหม่แอนแต่หลงรักแอนบอยมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ อืมเอา
นี่ตรงนี้หนูเคยมาพัก
ห้องแบบดี
พันสองเอง เองอีกแล้ว
โอ้ สวยมากเลย
ถ้าวนไหมวนมาวนมาข้างในที่เป็นแบบถนนคนเดินก็คือตรงนู้น
อืม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
สวยทั้งคนสวยทั้งวิวค่ะเขาบอก
ถนนคนเดินเขาให้ ถนนคนเดินเขาให้นี่ไหม
ให้ปั่นค่ะ อืม